คำสอนสำคัญของครูบาบุญชุ่ม ครูบาบุญชุ่มเกจิอาจารย์ชื่อดัง คำสอนสำคัญของครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร โดยอ้างอิงแหล่งที่มาจากพระอาจารย์โต วัดพระบาทบางแฟน อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ดังนี้ หนึ่ง โลกจักรวาลนี้ ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ทุกสิ่งทั้งปวงเกิดดับตามเหตุปัจจัย ผ่านมาและผ่านไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นด้วยสิ่งใด ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ข้อที่สอง อย่าคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ ให้ทำตนแบบปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละ ดีที่สุด เมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญแล้ว เมื่อผู้อื่นไม่ให้ราคาเรา ไม่นับถือให้ความสำคัญเราแล้ว จิตใจเราจะเป็นทุกข์ร้อนรน สับสนวุ่นวายไปตามกระแสโลกธรรม เราไม่ควรไปให้ราคาตัวเองและวัตถุ เราอยู่ในโลกอย่าหลงมายาของโลก ไม่ติดไปข้องแวะเกี่ยวกับสิ่งในใจ มีแต่ใจรู้แจ้ง ปล่อยวางสู่ความว่างสภาพเดิมของธรรมชาติแท้ ข้อที่สาม ในตัวเรา มีแต่ขี้ทั้งนั้น นับตั้งแต่หัวถึงเท้าเป็นขี้หมด ก็มีทั้งขี้รังแค ขี้ตา ขี้หู ขี้มูก ขี้ฟัน ขี้ใคร ขี้ในท้อง แล้วก็ยังไม่พอ ก็ยังมีขี้ในใจอีก ก็มีขี้เกียจ ขี้กลัว ขี้รัก ขี้หึง แล้วก็ขี้เอา มีแต่ขี้ทั้งนั้นนับไม่ถ้วน ให้พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่าย หายความรักความชังเสียเถิด แล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาเอง และข้อที่สี่ เกิดเป็นคนให้มีดีสามอย่าง คือหนึ่งใจดี สองพูดจาดี สามทำแต่สิ่งดีๆ แล้วเราจะได้ของดี อย่ามัวเมามาขอแต่ของดีจากพระ จงทำดีเอาคนเดียว ท้ายที่สุดนี้เราขอเมตตาให้ทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญาพาตน ให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ให้ถึงพระนิพพาน อันเป็นอมตะสุขยิ่ง ธรรมะของครูบาบุญชุ่มก็ยังมีอีกมากมาย ธรรมะของพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร เกจิดัง แห่งล้านนา ได้เข้าปฏิบัติกรรมฐาน ถือศีลปิดวาจา บำเพ็ญเพียรในถ้ำเมืองแก๊สประเทศเมียนมา ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระครูบาบุญชุ่ม ได้เขียนจดหมายบอกกับศิษยานุศิษย์และญาติโยม ว่าจะมาปฏิบัติธรรมเป็นเวลาสามปีสามเดือนอยู่ในถ้ำ พระครูบาบุญชุ่มเกจิดัง ได้เขียนฝากถึงลูกศิษย์และศรัทธาสานุชน ได้มีการออกมาเผยแพร่ ธรรมะจากพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร โดยมีข้อความว่า ปีธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีไทย ถ้ำเมืองแก๊สมหามุนี ธรรมะเมตตาเจ้าพ่อศีลธรรม ครูบาบุญชุ่มฝากถึงลูกศิษย์ สัตทน เราได้มาอธิษฐานเข้ากรรมฐานภาวนา ที่ถ้ำเมืองแก๊สนี้มีใจปิติ ได้พักผ่อนกายใจ ต่อไปนี้การปฏิบัติธรรมส่วนตัว การเผยแผ่ ธรรมเมตตาแก่ศรัทธาสานุชนทั้งหลาย ให้ได้รู้เข้าใจในธรรมะคำสอน เพื่อให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ให้ถึงพระนิพพาน เราอยู่ดีมีสุข ภาวนาอยู่ทุกวันตัวก็เบาใจก็เบา ไม่อยากได้อะไร ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจอะไร มีสติอยู่กับธรรมะ มีสติอยู่ทุกขณะ ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ได้ปฏิบัติตามสายกลาง มรรคแปดมีนิมิตที่ดีหลายอย่าง ฝันเห็นพระพุทธเจ้า มาแสดงธรรมให้ฟัง เห็นเทวดามาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าด้วย เราทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ให้เราปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ให้พากันเว้นจากการทำบาปทั้งปวง ที่จะทำให้เราทุกข์และเดือดร้อน ให้เลือกทำแต่สิ่งที่ดีทุกวันทุกคืน ให้ทำใจขาวใสบริสุทธิ์ทุกเมื่อ อย่าให้ความโลภโกรธหลง มานะตัณหาทิฏฐิ อวิชชา จะได้ถึงนิพพานทุกวันคืน มีคุณค่าให้พากันสร้างแต่ความดี มีทานสมา สมถะวิปัสสนาสติปัฏฐานสี่ อย่าประมาทในชีวิต ให้มีสติปัญญาอยู่ทุกเมื่อ นิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสติ นิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีศรัทธา ถ้าเรามีใจเมตตา สัตว์ทั้งหลายก็รักเราไม่ทำอันตรายต่อเรา มีกาดำมาอยู่ด้วยกันสิบตัว ได้เลี้ยงข้าวทุกวัน มาเรียกขอข้าวเหมือนคนเลย ขอเมตตาแก่พี่น้องเมืองแก๊ส และพี่น้องละหุมูเซอร์ ขออย่ายิงสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ สัตว์พวกนี้เหมือนลูกเรา มาอยู่พึ่งร่มเงาธรรมะเมตตาของพระครูบา ขอให้อยู่ดีมีสุข ทั้งผี สัตว์ คน ด้วยเทิน ขอเมตตาแค่นี้ พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร พระครูบาบุญชุ่ม เขียนจากถ้ำ ชี้ทางแก่นแท้มนุษย์ คือสร้างคุณงามความดี หลังเข้าปฏิบัติกรรมฐาน ปิดวาจาบำเพ็ญเพียรในถ้ำเป็นปีที่สามในประเทศเมียนมา โดยท่านบอกแก่นแท้ของมนุษย์ สร้างคุณงามความดี อย่าทำบาปอกุศล ละทิ้งใจโลภโกรธหลง อวิชชา สร้างบารมีธรรม นำสู่พระนิพพาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระมหาทองสุข สุขธรรมโม ลูกศิษย์พระครูบาบุญชุ่ม ผู้ดูแลสถานปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้นำจดหมายของพระครูบาบุญชุ่ม ที่เข้าไปปฏิบัติเจริญธรรมกรรมฐาน ปิดวาจาบำเพ็ญเพียร ในถ้ำเป็นปีที่สามในประเทศเมียนมา ที่ท่านได้เขียนส่งออกจากถ้ำเป็นภาษาไทยใหญ่ มาแปลเป็นภาษาไทย ว่าปีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเดือนเพ็ญสิบเอ็ดเมือง ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส โดยมีใจความว่า ถึงพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ให้รับทราบโดยทั่วกัน เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีความสบายใจ ฉันได้ปกติดี ได้ปฏิบัติธรรม เจริญเมตตาภาวนาปฏิบัติตาม มหาสติปัฏฐานสี่ ปฏิบัติธรรมด้วยทางสายกลาง เป็นอันดีขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นสภาวะธรรม สังขารธรรม รูปนามเกิดดับ เอาสติญาณพิจารณาเกิดดับ สุดหายไปเป็นครั้งคราว เห็นถึงคณิกะมรณะ เห็นถึงคณิกะนิพพานธาตุเป็นครั้งคราว เป็นเชื้อพันธุ์ พระนิพพานแท้แล ได้อยู่ด้วยธาตุสภาวะธรรมชาติ เถื่อนถ้ำน้ำดิน หินผาห้วยดอย ป่าไม้เถาวัลย์อันเขียวสดใส เป็นอันสงบร่มรื่นใจ อยู่ค่ำเช้า ปฏิบัติธรรมเมตตาภาวนาอยู่ด้วย นกหนู ในไก่ป่า นกยูงกาดำ งู ฟาน ลิงกวาง กระรอก เสืออ่อนมาอยู่ด้วยเรามากมาย เขามารับเอาธาตุเมตตาสงบร่มเย็น เรื่องธรรมสัจจะของส่วนตัวเอง ก็ไม่ได้ขาดหายไป ปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนา เป็นอันดีขึ้นมาเรื่อยๆ รู้แจ้งในธรรมเบากายเบาใจ สภาวะธรรมภาวนำเอาเรื่องทุกข์ดับเย็นหายไป ได้ปฏิบัติกิจทุกๆอย่างก็เอาสติญาณ พิจารณารู้อยู่ทุกคืนวัน เห็นสังขารรูปนามเกิดดับอยู่ทุกขณะ มีใจสังเวชธรรมแท้แล น่ากลัวภัยทุกข์ เรื่องเกิดเฒ่าแก่เจ็บเป็นตายทั้งหลาย บารมีธรรมเท่านั้น นำสู่นิพพานธาตุ น่าเบื่อหน่ายจริงหนอ สังขารทุกข์ ในโลกนี้เป็นเรื่องทุกข์เท่านั้น นับตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายนั้นแล อันว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เกิดมาในโลกนี้ มีเรื่องทุกข์นี้เหมือนกันทั้งสิ้น ไม่อยากเกิด ไม่อยากตายอีกแล้วในโลกนี้ น่ากลัวน่าสังเวช น่าเบื่อหน่ายหาที่สุขสงบเย็นใจ อันใดไม่มีเลย เราท่านทั้งหลายพากันแสวงหาสัจธรรม หาทางสงบร่มเย็นนิพพานด้วยเถิด เราพระครูบาพ่อ ได้มาอยู่เข้าภาวนาในถ้ำนี้เป็นอันดีจริง ใจก็ดี กายก็ดี มีแรงกายแรงใจ ปฏิบัติศาสนกิจไม่เหน็ดเหนื่อย ปฏิบัติศาสนกิจสำเร็จไปเป็นเรื่องๆ รู้จักไว้วางใจ ใจนิ่ง สงบร่มเย็นนั่นน่าอัศจรรย์ยิ่ง สัตว์นกกาหนู เห็นหมี ลิงมาอยู่ ด้วยที่หน้าถ้ำ มารับเมตตาธาตุเราพระครูบาพ่อนั้น เรามีใจดีมีเมตตาสรรพสัตว์ก็มีใจรักเรา เขามาช่วยสร้างบารมีอันว่า ธรรมเมตตานี้เป็นเรื่องสงบเย็น นำเราพ้นภัยเข็ญทุกแท้แล แก่นแท้คนเรามีที่สร้างคุณงามความดี แก่นแท้ของผีเทวดามีที่ใจมีเมตตา แก่นแท้ของพุทธศาสนานี้ มีที่พระนิพพาน เกิดเป็นคนมาไม่สร้างคุณงามความดี จะได้ทุกข์เข็ญใจ อย่าทำบาปอกุศล อย่าแบกของหนักอย่ารังเกียจตัวเอง อย่าเลี้ยงงูเห่าไว้ฉกตัวเอง ให้มีความกลัวอายบาปอกุศล ละทิ้งใจโลภโกรธหลงอวิชชา สร้างบารมีธรรมนำสู่พระนิพพาน แต่ท่านผู้ปฏิบัติดี ปัญญาทั้งหลาย ขออธิษฐานให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้นภัยเข็ญโรคระบาดนี้ ด้วยเทอญ